สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์นะครับทางสถานีโทรทัศน์ NBT สถานีโทรทัศน์ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็วันนี้อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าผมออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่แล้ว เป็นห่วงเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับเรื่องของอุทกภัย ซึ่งไม่อยากจะเรียกว่าเป็นอุทกภัยนะฮะแต่ต้องเรียกว่าเป็นอภิพยามหายอดอุทกภัยแบบมากกว่าครับเพราะว่าน้ำไหลหลากทุกตรอกซอกมุม รอบๆแบบกรุงเทพเนี่ยนะครับโดนไปมากมายแบบหลายจังหวัดนะครับในห่วงช่วงที่ผมนอนป่วยอยู่ที่โรงแบบพยาบาลนี่นะครับ ก็มีหลายท่านได้กรุณามาเยี่ยมเยียนนะฮะผมก็ต้องถือ แบบโอกาสนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเนี่ยนะฮะ แล้วก็หนึ่งในบรรดามากมายแบบหลายท่านที่ได้มาเยี่ยมเยียนเนี่ยนะฮะท่านวัฒนาวชิโรดมครับท่านเป็นที่ปรึกษาสมาคมอุทยานแห่งชาติท่านก็ได้มาเยี่ยมเยียนด้วยนะครับท่านผู้นี้นะครับมีความชำนาญด้านพื้นที่ต้นน้ำมาก แล้วก็ท่านมองเห็นถึงเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมอุทกภัยนี่นะครับผมกับท่านก็ได้สนทนากันเนี่ยนะครับในเรื่องนี้ คุณวัดเดินทางมานี่น้ำท่วมไหมตอนนี้
เออในกรุงเทพตอนนี้ไม่ไม่ยังไม่ท่วมค่ะ
เห็นทำงานกันแล้วสงสารนะฮะ
เหรอคะ
ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีมารัฐมนตรีมา
ค่ะ
บรรดาข้าราชการทหารตำรวจ
ค่ะ
ผมว่าครั้งนี้นะเป็นการรวมใจ พี่น้องประชาชนคนไทยทุกหน่วยเลยนะครับแล้วก็มีความทุกข์อันเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ก็มัวทะเลาะเบาะแว้งกันคราวนี้ผมว่าน้ำจะชะ ความขัดแย้งเนี่ยออกไปได้
ค่ะ
จนเหลือเป็นใจเดียวกัน
ขอให้เป็นอย่างนั้นนะคะจะดีมากๆเลยค่ะ
คือสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งบางอย่างเนี่ยมาชะออกไป
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นแบบอาเจะเนี่ย
อืม
สมัยก่อนทะเลาะเบาะแว้งกันรบพุ่งกัน
อืม
แทบจะเป็นจะตายคนตายเป็นพันเป็นหมื่น
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาเกิดแบบสึนามิ
อืม
แล้วพอพ้นจากสึนามิมาเนี่ย สงบเลยฮะ
อืมเหรอคะอืม
ไม่มีอะไรทะเลาะเบาะแว้งกันอีกเลย
อืม
วันนี้อาเจะเนี่ยเป็นจังหวัด ของประเทศอินโดนีเซียซึ่งอยู่ใกล้กับประเทศไทยที่สุดนะเป็นจังหวัดที่สงบมาก
อ๋อ
ไอ้คุณวัดนี่คุณพ่อเป็นนักสหกรณ์เนาะ
ค่ะ
ผ่านยังไงจากสหกรณ์เนี่ยมาเรื่องน้ำได้
<laughs> ก็คือจริงๆแล้วเอ่อเรียนหนังสือนะคะตอนนั้นปีหนึ่งที่เรียนที่จุฬาเรียนจบครุศาสตร์จุฬา
ครับ
แต่ตั้งแต่ปีหนึ่งจุฬาเนี่ยได้มีโอกาสได้ขึ้นไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ได้ไปพบพระอาจารย์ท่านหนึ่ง
ตั้งแต่ปีหนึ่งจะเด้อ
ตั้งตั้งแต่ปีหนึ่งของจุฬาปิดเทอมปีหนึ่งขึ้นปีสองแล้วท่านอาจารย์ที่ดิฉันไปพบเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พุทธทาส และท่านก็สอนธรรมะให้ดิฉันแล้วก็เผอิญท่านอาจารย์เนี่ยก็เป็นคนที่ เอ่อเป็นพระนักพัฒนาแล้วท่านก็เดินธุดงค์ไปตามป่าเขาอะค่ะและท่านก็เห็นปัญหาเรื่องป่าไม้ที่อยู่บนภูเขาสูงเนี่ยถูกทำลายมากท่านก็สอนเราเรื่องว่าธรรมะเนี่ยคือธรรมชาติ แล้วเราจะต้องรักษาธรรมชาติเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วต่อมาท่านก็มาทำโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ
ครับ
ที่ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วดิฉันก็ติดตามดูงานท่านมาศึกษาคุยกับท่านมาเรื่อยๆจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเริ่มเข้าไป ศึกษาจริงจังมีบทบาทช่วยท่านนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆแล้วก็เห็นปัญหาตรงนั้นว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องวิกฤตแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มันเป็นหัวใจเลยเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยสอนเลยว่า มหาภูตรูปสี่นะคะดินน้ำลมไฟเนี่ย
เรียกว่ามหาภูตรูปสี่
มหาภูตรูปสี่
ครับ
นะดินน้ำลมไฟเนี่ยนะคะ
ครับ
ตัวที่ตัวที่ควบคุมกฎของธรรมชาติทำให้มหาภูตรูปสี่เนี่ย เป็นไปดำเนินไปได้อย่างปกติเนี่ยคือป่า
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยป่าเนี่ยคือธรรมะของผืนแผ่นดินความอยู่รอดของทุกชีวิตเนี่ยขึ้นอยู่กับความอยู่รอดของป่า
ผมนี่นะครับแบบสถาปนาตัวเองเนี่ยเป็นนักเดินทาง แล้วก็ชอบเดินทางมาตั้งแต่เด็กๆเดินทางไปต่างประเทศนี่ก่อนอายุยี่สิบปีนะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็เดินทางตลอดเนี่ย อีตอนรับแบบราชการนี่นะครับก็เลือกที่จะเป็นตำรวจแบบตระเวนชายแดนนะก็เดินเที่ยวเที่ยวไปตามชายแดนตามป่าเขาแบบลำเนาไพรนี่นะครับในความฝันของผมนะครับผมฝันที่จะไปมีชีวิตอยู่ในพื้นที่สามแห่ง ที่เส้นศูนย์สูตรแบบพาดผ่านนะ แห่งหนึ่งก็อยากจะไปเหลือเกินครับก็คือลุ่มแม่น้ำแบบอเมซอนถ้าภาษาฝรั่งบอกว่าลุ่มแม่น้ำแอมะซอนเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ แหล่งที่สองนี่ไปมาแล้วครับแต่ว่าเกือบถึงแต่ยังไม่ถึงนะนั่นก็คือลุ่มแม่น้ำคองโก นั่นก็เส้นศูนย์สูตรพาดผ่านเหมือนกันนะครับ ในโลกของเราใบนี้เนี่ยที่จะมีความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์มากจริงๆนั้น จะต้องอยู่ตรงบริเวณตรงกลางโลกพอดีนะตรงกลางโลกพอดีนั่นก็หมายความว่าเส้นศูนย์สูตรพาดผ่านครับลุ่มแม่น้ำแอมะซอนที่เราไปแล้วนะแล้วก็ลุ่มแม่น้ำแบบคองโกที่ทวีปแอฟริกาครับผมเนี่ยเคยไปยืนเอาขาคอมเส้นศูนย์สูตรมาแล้วนะในประเทศเคนยาแล้วก็เข้าไปจนถึงประเทศแบบอูกานดาไปถึงราชอาณาจักรแบบโทโรตรงชายแดนราชอาณาจักรโทโรของอูกานดากับประเทศคองโกเนี่ยนะครับตรงนั้นนะโอ้โห มองไปในระยะสายตาเนี่ยความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์นั้นมันมากมายมหาศาลจริงๆและเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แบบพันลึกมากครับแห่งที่สามที่ไปเยือนมาแล้วนี่ก็คือเกาะบอร์เนียวครับเกาะบอร์เนียวนี่ก็ความหลากหลายทางชีวภาพของพืชและสัตว์นี่เยอะจริงๆ
ป่าเนี่ยเป็น บ้านหลังที่หนึ่งของเรา
ครับ
หมายความว่าถ้าเราไม่มีป่าไม่มีไม้ไม่มีอะไรเราไม่สามารถจะสร้างบ้านได้ฉะนั้นป่าเนี่ยเป็นบ้านหลังที่หนึ่งของเราบ้านของเราเองจริงๆเป็นแค่บ้านหลังที่สอง ป่าเนี่ยเป็นพ่อแม่คนที่สองของเรา พ่อแม่คนที่หนึ่งของเราคือพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรา แต่พ่อแม่คนที่สองก็คือ ปัจจัยสี่ทั้งหลายเราได้จากป่าฉะนั้นเนี่ย ป่าคือพ่อแม่คนที่สองของเรา
ป่ามูลูนี่น่าสนใจมากนะเป็นป่าที่อยู่ในรัฐแบบสาราวักอยู่ในเกาะแบบบอร์เนียวเนี่ยนะ แล้วเกาะบอร์เนียวนี่นะครับยังเป็นเกาะที่ยังสมบูรณ์มากนะ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นป่านี่นะครับ แต่ว่าประเทศต่างๆรัฐต่างๆจังหวัดต่างๆ ที่อยู่ในเกาะบอร์เนียวนี่นะครับไม่ค่อยเคยถูกน้ำท่วมฝนตกมากกว่าบ้านเราเนี่ยครับเรื่องนี้น่าจะนำมาศึกษาครับเกี่ยวกับป่าต้นน้ำอะไรนี่นะเกาะบอร์เนียวผมอยากจะเรียนว่าเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นลำดับสามของโลกนะรองจากเกาะกรีนแลนด์แล้วก็เกาะแบบปาปัว ในเกาะบอร์เนียวเนี่ยนะครับมีถึงสามประเทศด้วยกันถ้าเล็กๆนะท่านจะเห็นว่าถ้าใครดูในแผนที่นั่นนะเป็นประเทศแบบบรูไนนะ พอพ้นจากบรูไนไปนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของประเทศแบบมาเลเซีย ในมาเลเซียนี่นะครับมีมากมายหลายรัฐแต่มีอยู่สองรัฐครับที่อยู่บนเกาะบอร์เนียวนี่นะ รัฐหนึ่งก็คือรัฐซาบาอีกรัฐหนึ่งก็คือรัฐแบบซาลาวัก ไอ้รัฐซาลาวักรัฐเดียวนี่ใหญ่กว่าบางภาคของประเทศไทยนะครับมีพื้นที่ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ฝาตารางกิโลเมตรใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นนะแต่ประชากรเนี่ยประมาณสัก สองล้านคนเท่านั้นเองนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่นี่ก็เป็นป่าแล้วก็รัฐบาลมาเลเซียเนี่ยเขาจะไม่ยอมตัดถนนไปยังพื้นที่ป่านะใครจะไปชมป่านี่นะครับอย่างผมจะไปที่ป่ามูลูเนี่ยผมต้องเดินไปนะใช้เวลาเดินไปนานมากนะครับ แล้วก็ในระหว่างเดินไปเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าฝนตกอยู่ตลอดเวลาตกมากยังไงพื้นที่เป็นภูเขาเหล่ากามากมายยังไงนี่นะครับน้ำก็ไม่ท่วมนะที่น้ำไม่ท่วมเพราะว่าพื้นที่ต้นน้ำนั้นสมบูรณ์มากป่าต้นน้ำนั้นสมบูรณ์จริงๆครับ ผมไปกางเต็นท์นอนนะ ปรากฏว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาไม่ทราบว่าทากมันเข้ามาในเต็นท์ได้ยังไงฮะแล้วก็เวลาผมกำลังเก็บเต็นท์เนี่ยนะโอ้มองไปที่ไปเจอทากเกาะอยู่มากมายหลายตัวเฉยก็กำลังดูดเลือดเราอยู่เลย เนี่ยครับความสมบูรณ์เนี่ยไม่ว่าทั้งคนทั้งธรรมชาติทั้งสัตว์เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลจริงๆถ้าอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลอย่างนี้ มนุษย์ไม่ไปข่มเหงรังแกธรรมชาติอย่างนี้นะ ผมก็เชื่อว่าธรรมชาตินั้นไม่ลงโทษมนุษย์แม้ว่าฝนจะตกหนักมากมายมโหฬารมหาศาลยังไงน้ำก็ไม่ท่วม
ระบบนิเวศป่าต้นน้ำกับเรื่องของวงจรน้ำของประเทศเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงต่อกันนะคะ
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่ารากต้นไม้เก็บน้ำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ รากต้นไม้จะดูดน้ำแต่เขาดูดไว้ใช้เขาจะไม่ได้คายออกมาเขาจะคายออกทางใบ
ครับ ครับ
ถูกไหมคะเขาต้องเลี้ยงตัวเองเติบโตขึ้นมาเขาต้องใช้น้ำใช้แสงแดดเขาก็จะคายน้ำออกมากลับมาเป็นไอน้ำในอากาศเพื่อกลับเป็นก้อนเมฆ
อืม ครับ
แต่ตัวที่เก็บน้ำจริงๆก็คือดิน แต่รากของต้นไม้เนี่ย เป็นตัวยึดดินให้อยู่กับที่
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ป่าบนภูเขาสูงในประเทศไทยซึ่งมีไม่กี่แห่งเนี่ยนะคะตั้งแต่พัน พันพันเมตรจากระดับน้ำทะเลขึ้นไปจนถึงพันห้าสองพันเนี่ยนะคะ
ครับ
อย่างที่ดอยอินทนนท์หรืออย่างที่ภูเขียวหรืออย่างที่ไหนเนี่ยนะคะไม้ที่อยู่บนป่าที่สูงเนี่ยไม่ใช่ไม้เศรษฐกิจ
ครับ
ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของสัมปทานสัมปทานนี่มันเป็นไม้ตั้งแต่ อย่างไม้สักเนี่ยตั้งแต่แปดร้อยหรือพันเมตรลงมาที่ให้สัมปทานก็คือป่าตอนล่างเนี่ยหมดด้วยสัมปทานหมดด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
หลายๆสาเหตุซึ่งเราก็พอจะรู้กันอยู่แต่ไม้ตอนบนเนี่ย ตั้งแต่พันเมตรขึ้นไปเนี่ยหมดด้วยการที่เรามีคนเข้ามาอยู่อาศัย
อีกประเทศหนึ่งที่ผมชอบไปเยือนนะโอ้เมื่อก่อนไปเยือนบ่อยๆปีหนึ่งมากมายแบบหลายครั้งนะนั่นคือสาธารณรัฐจีนนะ เวลาพูดถึงสาธารณรัฐจีนเนี่ยท่านผู้ชมอย่าไปนึกถึงประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นะอันนั้นคือสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนไต้หวันนั้นก็คือสาธารณรัฐจีนนะ สาธารณรัฐจีนเนี่ยนะครับอยู่บนเกาะเรียกว่าเกาะแบบฟอร์โมซา แล้วก็ครึ่งหนึ่งของเกาะเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีแต่ภูเขาแบบเลากาครับ แล้วก็รัฐบาลไต้หวันเนี่ยยังรักษาพื้นที่ป่าไว้อย่างสมบูรณ์มากจริงๆนะ ผมนี่เวลานึกอยากจะเที่ยวป่าเนี่ยป่าของประเทศหนึ่งที่ชอบไปก็คือป่าของเกาะไต้หวันนี่แหละครับ เห็นความหลากหลายเห็นความสมบูรณ์แล้วเนี่ยแบบมันชื่นใจนะครับแต่ว่าผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าที่ใดก็ตามเนี่ยนะถ้าเขาโค่นป่าพื้นที่ราบในไต้หวันเนี่ยหาได้ยากมากฮะแต่ว่าที่ใดก็ตามอาจจะเฉียงเฉียงนิดหน่อย แล้วชาวบ้านเขาไปโค่นป่าทิ้ง แล้วเขาปลูกหมากท่านผู้ชมก็คงจะทราบนะครับว่าคนไต้หวันนั้นติดหมากเยอะมากเลยแล้วก็มีร้านขายหมากนี่อยู่ทุกตรอกซอกมุมแบบของถนนนะฮะ คนประเทศนี้ชอบรับประทานหมากก็ต้องปลูกต้นหมากเยอะๆเนี่ยนะผมสังเกตเห็นว่าตรงที่ไหนแห่งใดก็ตามถ้าเขาโค่นป่าออกไป แล้วปลูกต้นหมากแถวนั้นมักจะมีดินถล่มหลายแห่งครับที่เห็นสภาพไปเป็นอย่างนี้
รากของต้นไม้เนี่ยมัน มันเป็นตัวยึดดินให้อยู่กับที่
ครับ
บนภูเขาสูงที่เป็นป่าพื้นที่ต้นน้ำลำธารเนี่ยมันจะมีชั้นเลื่อนเขาเรียกว่าชั้นเรือนยอดของต้นไม้เนี่ยหลายชั้น
ครับ
อย่างน้อย สามสี่ ชั้นนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ไม้คลุมดินไม้พุ่มไม้ระดับกลางแล้วก็ไม้ใหญ่
เป็นพวกสังคมยอดไม้
อ่าเป็นสังคมของของพืช
ครับ
อ่าซึ่งมีทุกชนิดแล้วก็มันจะหนาแน่นและทึบ น้ำนี่ส่วนใหญ่ระเหยจากทะเลก็จริงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ไอน้ำเนี่ยระเหยจากทะเลระเหยจากการคายน้ำระเหยจากลำคลองแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อรวมตัวกันแล้วเป็นก้อนเมฆเนี่ยเมื่อมันถูกพัดถูกลมพัดผ่านมาตรงภูเขาเนี่ยภูเขาที่เป็นป่าต้นน้ำที่เป็นผืนใหญ่ที่มันยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันก็จะถูกความเย็นของภูเขาแล้วก็ควบแน่นแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนมันจะตกลงมาเนี่ยแรงแต่เมื่อมันมากระทบกับผืนป่าขนาดใหญ่แล้วก็หนาทึบอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันจะลดความแรงของน้ำที่จะกระแทกหน้าดินเนี่ยอย่างมากเลยแล้วมันก็จะเป็นฝอยๆๆๆแล้วมันก็จะมันก็จะไหลมาตามใบไม้กิ่งไม้แล้วก็ไหลไปตามลำต้นแล้วมันก็จะค่อยๆซึมลงไปในดิน
ครับ
นี่ตัวที่สำคัญที่สุดคือดินที่เป็นตัวเก็บน้ำดินบนภูเขาสูงเนี่ยเนื่องจากว่าอากาศมันเย็นการย่อยสลายของซากพืชซากสัตว์บนภูเขาสูงเนี่ย
ครับ
มันใช้เวลานาน ฉะนั้นมันถึงสะสมกันนานมากแล้วมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำขนาดมหึมา
ครับ
นะมันเพราะดินที่มีฮิวมัสเนี่ยมันจะมีรูพรุนค่ะ
ครับ
ฮะพอฝนตกลงมาปั๊บเนี่ยมันจะดูดน้ำวืบลงไปเลย เราเคยทดลองนะคะไปเอาดินบนภูเขาสูงมาเนี่ยฮะแล้วก็เอาดินลูกรังหรือดินบ้านเราธรรมดาแล้วเราเทน้ำแก้วหนึ่งลงไปนะคะ ถ้าดินฮิวมัสนะฟืดลงไปข้างล่างเลยทันทีเลยถ้าดินลูกรังหรือดินที่บ้านเราที่มันแน่นๆนะคะมันจะขังอยู่นานกว่ามันจะลงไปข้างล่าง
อ๋อ
เนี่ยค่ะตัวนี้คือตัวสำคัญคือดินที่มีฮิวมัสซึ่งมันมันเป็นชั้นดินที่หนาแล้วก็แล้วก็มีรูพรุนแล้วก็เป็นตัวเก็บน้ำน้ำก็จะน้ำก็จะลงไหลลงไปเป็นน้ำบาดาล
ครับ
ตามชั้นหินซึ่งลึกใช่ไหมคะพอน้ำบาดาลเต็มแล้วเนี่ยนะคะฝนตกลงมากระจายเฉลี่ยตกมาทั้งปีใช่ไหมคะมันก็เก็บน้ำบาดาลจนเต็มพอน้ำบาดาลเต็มมันก็ค่อยๆเก็บขึ้นมาเป็นน้ำใต้ดิน พอจากน้ำใต้ดินเนี่ย มันก็จะเก็บเป็นน้ำในชั้นดิน
ครับ
ฮะ แล้วที่เหลือเนี่ยพอเหลือจากเต็มอิ่มในน้ำในชั้นดินแล้วเนี่ยมันก็จะผุดออกมาเป็นน้ำผิวดินซึ่งเราจะเรียกว่า head water ภาษาอังกฤษ
ครับ
ถ้าถ้าภาษาไทยที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเรียกก็ เออตาน้ำหรือขุนน้ำก็ที่เป็นบ่อน้ำที่บอกว่าน้ำผุดน้ำผุดน้ำไหล
ตาน้ำ
น้ำไม่แห้งอ่ะมีตาน้ำอ่ะ
มีน้อยคนมากครับ ที่จะนึกว่าแม่น้ำไนล์ต้นกำเนิดอยู่ในประเทศอูกานดาผมและก็ทีมงานเนี่ยเคยไปเยือนสาธารณรัฐแบบอูกานดามากมายแบบหลายครั้งครับ ชีวิตผมเองเนี่ยไปไม่ต่ำกว่าสี่ครั้ง แล้วไปเยือนอูกานดาทุกครั้งต้องไปเยือนต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มากอยู่นะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่อันดับสองของโลกนะชื่อว่าทะเลสาบวิกตอเรีย ในทะเลสาบวิกตอเรียเนี่ยก็มีแม่น้ำมากมายหลายสายเลยครับไหลมาลงกันที่ทะเลสาบแล้วจากทะเลสาบก็จึงเป็นแม่น้ำไนล์นี่นะต่อเชื่อมไปเข้าไปประเทศซูดานจากซูดานไปประเทศอียิปต์แล้วไปออกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่เมืองอเล็กซานเดรียที่ผมเล่าไปแล้วนี่นะครับ ตรงนี้ต้นกำเนิดแม่น้ำไนล์เนี่ยผู้คนชนที่นั่นถึงแม้ว่าความรู้อะไรจะไม่มากนะเป็นคนป่าคนเผาอะไรก็บานเบิดเยอะแยะแต่เขาจะมีประเพณีอะไรมากมายหลายอย่างของเขารักษาต้นน้ำนี่มันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณ ในทวีปแอฟริกาเขาไม่ทำลายต้นน้ำครับเมื่อดูแลต้นน้ำดีนะฮะธรรมชาติก็ดูแลพวกเขา เราจะได้ยินข่าวน้อยมาก หรือแทบจะไม่ได้ยินข่าวเลยนะ ว่ามีน้ำท่วมที่ประเทศอูกันดาทั้งทั้งที่ประเทศอูกันดานั้นฝนตกหนักมาก ไปทางแถบราชอาณาจักรต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งราชอาณาจักรแบบโทโรเนี่ยนะมองไปบนต้นไม้นี่เขียวอึ๋งไปหมดเลยนะครับเป็นตาไคร่เป็นอะไรคือเขียวทั้งต้นนะแล้วฝนตกตลอดเวลา ผมเคยไปอยู่นี่บางทีตกตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ได้หยุดเลยครับ ตกมากมายขนาดนี้ พื้นที่ก็เป็นภูเขาเหล่ากามากมายขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าน้ำไม่ท่วมนี่เป็นผลมาจากที่มนุษย์ไม่ไปข่มเหงธรรมชาติมนุษย์กับธรรมชาติอยู่ด้วยกันอย่างสมดุลครับ อยากจะเห็นว่าทุกวันนี้นักวิชาการก็พูดกันต่างๆนานาว่ารากไม้ ไม่อุ้มน้ำ
อ่า
ตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
พอตัดไม้ทำลายป่าเสร็จแล้วก็ ทำให้น้ำท่วมทำนองเนี่ย
ค่ะ
ในความเห็น ของคุณธนาเนี่ยมองเรื่องนี้ยังไง เรื่องว่าทำไมน้ำจึงท่วมมากอย่างนี้ก็เมื่อก่อนผมว่าฝนฝนก็ต้องตกอย่างนี้แต่ทำไมเมื่อก่อนมันไม่ท่วมมากมายขนาดนี้
อ๋อ โอ้ปีนี้ถือว่าเป็นวิกฤตการณ์เลยนะคะน้ำท่วมมากเกือบ ตั้งห้าสิบกว่าจังหวัดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าธรรมชาติเอาคืนแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นภัยธรรมชาติ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในในฐานะที่ดิฉันมีประสบการณ์ในเรื่องของการ ทำเรื่องของการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารมาตลอดเนี่ยนะยี่สิบกว่าปีเนี่ย พูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเกิดจากน้ำมือมนุษย์ เกิดเป็นเรื่องนี้เกิดจากน้ำมือมนุษย์แล้วก็
อืม
ความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยจะพูดว่า ต้นไม้รากของต้นไม้เนี่ยเก็บน้ำนะคะแล้วก็เราตัดป่าแล้วก็ ตัดต้นไม้ตัดป่าแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมัน มันท่วมมากมายขนาดนี้นะคะซึ่งมันก็มีความเป็นจริงอยู่แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่คลาดเคลื่อน อย่างเช่นว่าเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุ นะคะมันมีทั้งเรื่องของการที่เอาที่ราบลุ่มที่ควรจะเป็นทุ่งรับน้ำไปใช้ประโยชน์เป็นโรงงานอุตสาหกรรมหรือการสร้างถนนขวางทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่การตัดไม้ทำลายป่าเนี่ย เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาทั้งทั้งน้ำท่วมทั้งฝนแล้งทั้งภาวะอากาศแปรปรวน เรื่องโลกร้อนเนี่ยได้ไปตั้งเยอะเลย
ท่านผู้ชมครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยได้รับเชิญไปงานวันชาติของประเทศแบบฟิลิปปินส์ เชิญโดยรัฐบาลแบบฟิลิปปินส์เนี่ยนะ พอไปเป็นแขกของรัฐบาลฟิลิปปินส์แล้วเนี่ยนะ เขาก็ถามว่าไอ้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยคุณอยากจะไปไหนบ้าง ผมบอกผมก็อยากจะไปดูที่ภูเขาไฟมันเคยระเบิดเนี่ย ผมอยากจะเห็นว่าผล ร้ายผลกระทบที่มาจากภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันเป็นยังไง ก็ได้เห็นเลยครับเมืองทั้งเมืองเนี่ยราบเรียบเป็นพวกฝุ่นขี้ทุ่งขี้เถ้าอะไรหมดเลยฮะ บางทีบางลำธารนี่เป็นน้ำร้อนบางลำธารนี่เป็นน้ำเย็นนะ เรายังได้กลิ่นกำมะถันอยู่เลยครับ ทั้งทั้งที่ภูเขาไฟนี่ระเบิดมามากมายแบบหลายปีแล้วเนี่ยนะ แล้วผมก็ตระเวนไปตามเกาะต่างๆครับ บางเกาะเนี่ยประชาชนคนทั่วไปบรรดาพวกเศรษฐีมีสตังค์ทั้งหลายเนี่ยก็ไปโค่นป่าครับแล้วก็ทำแบบสนามกอล์ฟ รับทั้งคนดีมีสตังค์รับทั้งคนที่มีสตังค์ชาวฟิลิปปินส์รับทั้งแขกต่างประเทศนักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ ไอ้ตรงนี้ปรากฏว่าน้ำท่วมบ่อย ฝนตกลงมาไม่เท่าไหร่ก็น้ำท่วมอะทั้งทั้งที่เป็นเกาะนี่มันมีลำธารลำน้ำอะไรนี่จะไหลลงทะเลได้ง่ายอะแต่ปรากฏยังไงก็ตามน้ำก็ท่วม แผ่นดินก็สไลด์ลงมาตลอดดินถล่มอะไรนี่ก็ได้ข่าวอยู่บ่อยๆ ในห่วงช่วงที่ผมตระเวนเกาะนี้เขาก็พาไปที่สนามกอล์ฟเขาอยากให้เห็นความเจริญของเขา แต่เรามองด้วยสายตาคนที่เดินทางมาทั้งโลกเนี่ยเรามองไปเห็นความเจริญกับความหายนะนี่มันซ้อนกันอยู่เลยครับ ถ้าเจริญแบบนี้เนี่ยอย่าเจริญดีฝ่าเพราะนั่นหมายความว่าภัยธรรมชาติจะมาเยือนเกาะนี้อยู่บ่อยๆแต่ในบางเกาะเนี่ยนะครับประชาชนไม่มากมายผู้คนชนที่นั่นเขาก็ทำการประมงกันครับไอ้การที่ออกทำการประมงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำไอ้กสิกรรมอะพอไม่ทำกสิกรรมนี่ก็ไม่ต้องไปโค่นต้นไม้ทำไร่ไถนาอะไรเท่านี้ ปรากฏว่าป่าอยู่สมบูรณ์ครับ ฝนอะไรนี่ก็ตกหนักมากเหมือนเดิมอะฮะแต่ปรากฏว่ายังไงปรากฏน้ำไม่ท่วมอะผมนี่โอ้สนใจมากขนาดตระเวนไปตามลำธารขึ้นไปเรื่อยๆใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่เช้าตรู่จนเย็นเลยนะครับ แล้วก็ตระเวนไปตามลำธารเห็นความสวยงามบางแห่งนี้ไปไม่ได้ก็ต้องใช้เรือแบกเรือขนเรือเข็นเรืออะไรกันขึ้นไปฮะจนไปถึงต้นน้ำครับ ที่มีต้นน้ำอะไรแบบนี้มีลำธารแบบนี้อะไรเยอะมากฮะฝนตกมากขนาดไหนแต่น้ำไม่ท่วมครับธรรมชาติไม่ลงโทษมนุษย์ที่อยู่กับธรรมชาติอย่างสมดุลเนี่ยครับ
ถ้าเผื่อป่าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมฮะ วงจรของน้ำของเรามันก็จะเป็นปกติก็คือว่าน้ำมันก็จะไหลรินอำนวยเขาเรียกภาษาวิชาการเขาเรียกอำนวยน้ำ ให้เป็นให้เป็นน้ำท่า น้ำตรงนี้เป็นน้ำต้นทุนซึ่งมันจะไหลรินตลอดทั้งปีเมื่อฝนตกแล้วเนี่ยเราก็สังเกตใช่ไหมฮะว่า เมื่อป่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยลำห้วยจะไม่เคยแห้งเลยน้ำจะไหลตลอดเพราะมันมีทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินที่ที่มาเลี้ยงลำห้วยแล้วจนลงแม่น้ำ อันนี้คือสิ่งที่มันเคยเป็นมาในอดีตของเราที่ป่าอุดมสมบูรณ์
อีกประเทศหนึ่งที่ผมชอบไปเยือนป่านะก็คือประเทศนิวซีแลนด์นะทั้งเกาะเหนือแล้วก็ทั้งเกาะใต้ประชาชนคนที่นั่นเขาจะรักป่าสงวนป่ามากครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะบรรดาผู้ปกครองเนี่ยจะพาเยาวชนคนในครอบครัวตัวเองเนี่ยไปเดินป่าครับแล้วในป่าแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็จะทำทางเดินเล็กๆไว้ แล้วก็จะอธิบายขยายความเรื่องของป่าเนี่ยอยู่แทบทุกหนแห่งครับอธิบายขยายความเรื่องต้นไม้เนี่ยเยาวชนคนนิวซีแลนด์เนี่ยก็จึงรักป่า เวลาเติบโตขึ้นไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าป่ากับตัวเองเนี่ยนะ เป็นสิ่งเดียวกันครับแล้วก็ในป่าบนเทือกเขาอะไรต่างๆนานานี่นะเรื่องต้นน้ำเป็นสิ่งที่เขาสงวนมากครับ นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่คนยุคใหม่เข้าไปหักล้างถางพงแต่เขาก็ยังรักษาพื้นที่ต้นน้ำไว้ครับ แล้วผมเคยไปเยือนนะพื้นที่ต้นน้ำบางแห่งนี่เหมือนกับป่าโบราณทีเดียวเลยนะครับเหมือนกับโบราณสภาพอย่างไงอย่างนั้นเลยครับ
พื้นที่ป่าบนภูเขาสูงเนี่ย จึงเป็นฟองน้ำมหึมาและถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติที่ดีที่สุดซึ่งธรรมชาติให้เรามาและไม่มี ไม่มีอะไรที่จะทำหน้าที่ได้ดีเท่ากับ ป่าต้นน้ำลำธารอีกแล้ว
ท่านผู้ชมครับ เรื่องการแสวงหาความรู้นี่นะครับไม่จำกัดในเรื่องของเวลาแล้วก็ไม่เกี่ยงในเรื่องของสถานที่นะครับ ขนาดผมนอนป่วยอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลแท้ๆนะครับ ยังได้รับความรู้จากท่านอาจารย์วัฒนาเลยนะครับแต่ยิ่งฟังก็ยิ่งอยากจะรู้มากไปเรื่อยๆท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปเลยครับสวัสดีครับ